I was yours, you were mine.
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับก็มาเจอกันอันนี้เป็น mini pick a card แล้วกันนะครับก็มาดูกันว่า หิน พี่หินต่างๆตรงนี้นะครับมีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับก็มาเล่นสนุกสนุกกันนะครับก็ กองที่1นะครับหินอเมทริสกองที่2หินลาพิสลาซูลี กองที่3เป็นไทเกอร์อาย กองที่4เป็นหินโรสควอตนะครับก็ให้คุณเลือกได้เลยนะครับว่าหินแต่ละกองนะครับหรือหิน แต่ละก้อนมีอะไรอยากจะบอกกับคุณเป็น mini pick a card นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับสวัสดีครับคนที่เลือกหิน อเมทริสหรือหินที่เกี่ยวกับ Higher จักราจักราที่6จักราที่7นะครับแล้วก็วันนี้นะครับไพ่ที่คุณได้ที่คุณเลือกคือหินอยากจะบอกอะไรคุณก็คือ I am focused on the present ก็คือหินอยากจะบอกให้คุณโฟกัสอยู่ในปัจจุบันขณะเท่านั้นนะครับจิตปัจจุบันขณะการออกจาก อดีตการไม่ยึดติดกับอนาคตมากจนเกินไปนะครับมาดู message เป็น Breathe in the present and cherish the clarity then stream of focus, focusing on the now. Consciously let go of the past and through of the future to savor the miracle of being alive in this current moment. Be completely present in every instant to appreciate what life has to offer. ค่อนข้างที่จะบอกให้คุณรู้เลยนะครับสำหรับคนที่เลือกหินอเมทริสเนี่ยคือเขาให้คุณโฟกัสอยู่กับ ของขวัญสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ moment ดีๆที่คุณมีอยู่ในตอนนี้บางคนนะครับชาวกองที่1หรือหินกองที่1อยากให้คุณสั่นสะเทือนของพลังงานของจิตปัจจุบันขณะเพราะว่าจิตปัจจุบันขณะจะทำให้คุณกลับเข้าสู่สภาวะของตัวตนที่แท้จริงของคุณได้กลับเข้าสู่สภาวะของความนิ่งความสงบนั่นคือสภาวะของความ เป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าให้คุณเคลียร์นะครับให้คุณเคลียร์ปัจจุบันตรงนี้หรือคุณอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้คุณโฟกัสหรือเห็นอนาคตของตัวเองได้มากขึ้นหรือเมื่อคุณสำนึกรู้คุณของสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ moment นี้คุณยังมีอะไรอยู่บ้างให้คุณลองดูให้คุณลองดูรอบๆตัวคุณในห้องคุณคุณยังมีอะไรอยู่บ้างให้ appreciate กับตรงนั้นนะครับให้ซาบซึ้งสำนึกรู้คุณของสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองงานที่ทำหรือแม้ว่าคุณจะไม่มีงานก็ตามแต่ให้คุณยังซาบซึ้งว่าคุณยังมีอะไรดีๆอยู่ลองหาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถสำนึกรู้คุณของสิ่งนั้นได้นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณหรือ appreciate กับสิ่งต่างๆ ที่คุณมีอยู่ณ moment นี้ นั่นแสดงว่าคุณกำลังอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆ จากจักรวาลมาอีกมากมายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหิน อเมทริสที่อยากจะบอกกับคุณนะครับ ชาวกองที่ 1สำหรับชาวกองที่ 2 หรือว่าหินลาพิสลาซูลีนะครับ มาดูกันว่าหินอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณได้เป็นนาฬิกานะครับ อาจจะเกี่ยวกับนาฬิกาเลย There are enough hour in the day ก็คือคุณอาจจะต้องใน 24 ชั่วโมง หรือคุณอาจจะต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตหรือเวลาต่างๆ เพราะว่าคุณอาจจะเสียเวลาไปกับอะไรที่มันไร้ค่า เสียเวลาไปกับอะไรที่มันเป็นเรื่องราวความกังวล worry หรือคุณกำลังแบบอยู่หรือเสียเวลาไปกับความคิดมากนะครับ หรืออะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ให้ชีวิตของคุณสำเร็จนั่นเอง มาดูกันนะครับ message คืออะไร Set a goal to make the next 24 hour as productive as possible, then get organized and execute. You can handle anything when properly prepared. The action required to achieve your goals will be fueled by your plan for the day นะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอนาคตของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอนาคตอีก 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี หรืออีกกี่ปีก็ตาม มันขึ้นอยู่กับว่า moment ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการที่คุณสามารถที่จะวางแผน หรือสามารถที่จะออกแบบแผนของชีวิตของคุณได้ไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีตารางชีวิตของตัวเองชัดเจนเลย หรือตารางชีวิตของคุณหมดไปกับการทำงานกลับมาบ้านนอนดู Netflix ทำงานกลับมาบ้านนอนดู Netflix ทำงานกลับมาบ้านนอนดู Netflix เนี่ย โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ในแต่ละวันคุณควรแยกย่อยกิจกรรมหรือ activity ของคุณให้มันน่าสนใจมากขึ้น เช่นนะครับ กิจกรรมเพื่อตัวคุณเอง self ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนอะไรที่คุณจะทำให้ตัวคุณเองในวันนี้นะครับ หรือในเรื่องของ healthy สุขภาพ ในวันเนี้ยวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยคุณจะมีตารางออกกำลังกายหรืออะไรให้สุขภาพของคุณบ้าง หรือวันนี้คุณจะงดทานกาแฟ วันนี้คุณจะกินอาหารคลีน วันนี้จะไปออกกำลังกายหรืออะไรก็ตาม หรือในเรื่องของ wealth ก็คือคุณภาพทางการเงินความมั่นคงของคุณ คุณจะวางแผนในอนาคตของคุณได้อย่างไร คุณก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีระเบียบในการจัดการการเงิน วางแผนทางการเงินต่างๆของคุณ หรือในเชิงของการใช้ชีวิตแบบภาพรวมความสนุกสนาน activity ต่างๆ ให้ชีวิตคุณในเดือนนี้ในสัปดาห์เนี้ยมันมีอะไรบ้างที่สามารถทำให้คุณได้กระตุ้นตัวเองทำให้คุณได้มีอะไรที่แบบตื่นเต้นท้าทายทำอีกนะครับ ในลักษณะประมาณนั้น ดังนั้นสำหรับไพ่หินอเมทิสผมรู้สึกว่าไม่ใช่อเมทิสลาพิสลาซูลีผมรู้สึกว่าหินกำลังจะบอกกับคุณว่า เวลาคือสิ่งสำคัญจริงๆ แล้วเวลาทุกคนมีเท่ากัน 24 ชั่วโมง คุณอย่ามาอ้าง <laughs> คุณอย่าอ้างว่าคุณไม่มีเวลา ทุกคนมีเวลาครับ อยู่ที่คุณจะจัดการจัดสรร priority เวลาของคุณได้อย่างไร อยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในวันนี้ คุณก็ต้องเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างของคุณ ที่มันทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จอยู่นั่นเองนะครับ ก็หมายกองที่2นะครับ ก็เป็นหิน ลาพิสลาซูลีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับชาวกองที่ 3 หรือว่าหิน Tiger Eye มาดูกัน message ที่หินกำลังจะบอกกับคุณก็คือ I am focused on key tasks นะครับ มี it มี get มี done นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือน จัด เขาเรียกว่าระเบียบการทำงาน คุณอาจจะเป็นลักษณะที่ มีงานเยอะแยะมากมายงานยุ่งงานเยอะนะครับ แต่ ไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของงานไหนสำคัญ งานไหนไม่สำคัญ งานไหนที่ควรทำก่อน งานไหนที่ไม่ควรทำก่อน หรือ งาน ที่เกี่ยวกับแบบถ้างานสำคัญมากๆที่ต้องใช้ความคิดที่ต้องใช้ไอเดียเนี่ยคุณควรจะเอามาทำก่อนไหมนะครับหรืองานที่คือเป็นลักษณะของการจัดการการทำงานของคุณก็ได้นะครับ แล้วก็มี You are a master of time management. By remaining focused on key tasks, you are able to accomplish goals and reach peak productivity. Work to your day with the intention to be productive and efficient นะครับ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณจัดเขาเรียกว่าจัดลำดับความสำคัญนะครับ ของงานของการใช้ชีวิตหรือสมดุลทั้ง part การทำงาน part การใช้ชีวิตของคุณได้เนี่ยบางคนคือเก็บงานมาทำด้วยที่บ้าน บางคนเก็บความคิด เก็บอะไรเรื่องเครียดๆนะครับ เกี่ยวกับงานมาทำด้วยที่บ้าน บางคนนะครับ เวลาเลิกงานแล้วนะครับ กลับมาบ้านก็ยังทำงานอยู่ ยังคุณอาจจะต้องแบ่งนะครับ พักผ่อนบ้างนะครับ แบบผ่อนคลายตัวเองบ้าง เมื่อถึงเวลาที่คือผมเห็นหลาย ๆ คน ก็อาจจะเป็นบางทีที่แบบ คือกำลังทำงานอยู่ตอนเนี้ย ผมยกตัวอย่างเพื่อนผมแล้วกัน คือทั้งเวลาเลิกงานแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีแบบ งานอื่นหรือคนอื่นที่เขายังไม่ได้เลิกงานเนี่ยเขาก็ยังโทรมาเพื่อให้ทำงานอยู่ นั่นคือสิ่งที่แบบผมรู้สึกว่า มันเกินไปนะครับ คือเราใส่ใจงานอะไรต่างๆได้นะครับ แต่เราก็ต้องมีความสมดุล ในชีวิตของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวกองที่ 3ไพ่กำลังบอกว่าเมื่อคุณมุ่งมั่นจริงๆนะครับในเป้าหมายในงานในการผลิต line product ในการผลิตผลงานอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับด้วยความที่คุณเป็นคนที่จัดการจัดอะไรได้อยู่แล้วเนี่ยแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการดูนะครับอย่างเช่นเลยนะครับ manage ขึ้นมาเนี่ยก็คือ โฟกัสอะไรที่มันสำคัญก่อนต่างๆ มากกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือน เป้าหมายนะครับ เป้าหมายของคุณ เป้าหมายระยะสั้นระยะยาวระยะไกลของงานของคุณเนี่ยก็อาจจะต้องแบบต้องดูนะครับให้ดีให้ถี่ถ้วนอะไรต่างๆ ตรงนั้นก็ได้ Work to your day with the intention เนี่ยทำงานของคุณด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณอะไรต่างๆ ในเรื่องของงานของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณใส่ใจมัน ถ้าคุณให้ความสำคัญมัน ถ้าคุณศรัทธามัน แล้วคุณก็คือมีเขาเรียกว่ามีสัดมีส่วนนะครับของการทำงานแล้วก็ก่อนการใช้ชีวิตสนุกสนานบ้าง ผ่อนคลายบ้างอะไรต่างๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับชาวกองที่ 3 สวัสดีครับหินโรสควอตนะครับหรือกองที่ 4 มาดูกันว่าหินจะบอกอะไรคุณพลังงานจากหิน The law of attraction work in my favor นะครับ ชาวกองที่ 4 เนี่ย หินกำลังจะบอกว่าให้คุณ attraction สิ่งดีๆ ด้วยหินโรสควอตด้วยนะครับ มันคือหินของความรัก ดังนั้น พลังงานของความรัก หรือการที่คุณจะ attract สิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย นั่นมันคือพลังงานของจักรวาล นั่นมันคือพลังงานของเมื่อคุณ มีความรัก หรือมีพลังงานของ high vibration มีพลังงานของการสำนึกรู้คุณต่างๆเนี่ย คุณจะ attract สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน หรือคุณกำลังที่จะสร้างกำลังที่จะเนรมิตอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ หรือสรรสร้าง manifest ชีวิตในแบบที่คุณต้องการนั่นเอง The law of attraction is a powerful tool for manifestation. You attract more of what you focus on. So by making positive through the center of attention in your life, you draw in opportunities and experience additional good fortune. อนาคตของคุณไพ่เนี่ยนะครับกำลังจะบอกกับคุณว่าอนาคตของคุณเนี่ยสดใสแน่นอนนะครับ อนาคตของคุณคือสิ่งที่คุณรังสรรค์สร้างสรรค์คือสิ่งที่คุณ manifest เข้ามา ดังนั้นนะครับ คุณจงรู้สึกหรือคุณจงเห็นว่าอนาคตของคุณจะเป็นแบบไหน คุณจะเห็นอนาคตของคุณได้อย่างไรก็คือ การวางแผนนั่นเองนะครับ วางแผนถ้าคุณไม่สามารถใช้จินตนาการ ไม่สามารถใช้ไอเดียได้ หรือเวลาที่นั่งสมาธิ manifestation visualization เนี่ยก็คือการนั่งสมาธิแล้วเห็นเป็นภาพฉายแสงออกมา เหมือนเวลาที่คุณดูหนังกลางแปลงอะครับ นั่นแหละครับคือ visualization นะครับ คุณจะจินตนาการตอนไหนก็ได้เลยว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน มีการทำงานแบบไหน ประสบความสำเร็จชีวิตแบบไหน มีสุขภาพแบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณลองฉายเหมือนดูหนังกลางแปลงแหละครับ น่าจะเห็นภาพมากที่สุดในการใช้ visualize หรือ manifestation นะครับ เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ยิ่งดี คุณเห็น คุณได้อะไรบ้างนะครับ คุณเห็นว่าคุณมีชีวิตอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างผมนะครับ ในการ visualize ของผมเนี่ย ผมทำช่อง ยูทูป ใช่ไหมครับ ผมเห็น ว่าผมเนี่ย ได้ถ่ายรูป100,000 Subscribe ที่ได้โล่เงินมาให้กับทุกคน แล้วผมเห็นถึง สิ่งดีๆเพื่อที่ผมได้ส่งต่อออกไปอีกในอนาคตนะครับ แบบผมก็ยังเห็นตัวเองยังอยู่บนโต๊ะอ่านไพ่นะครับ แต่มีการอัปเกรดอะไรแบบอีกเยอะแยะมากมายต่างๆ นั่นเอง แล้วผมก็เห็น อันนั้นคือที่ผมเห็นนะครับ ที่จินตนาการขึ้นมาว่าผมอยากจะใช้ชีวิตนั้นคืออยากจะไปขึ้น <laughs> ในการสัมมนาหรือไปพูดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆตรงนั้น นั่นคือการ visualize แล้วผมรู้สึกว่าผมจะไปถึงได้ ดังนั้นเนี่ยแหละครับ คือวิธีที่จะ manifestation นั่นเอง คุณอยากจะมีรถใช่ไหมครับ สมมติคุณอยากจะมีรถแบบไหน คุณถ่ายรถรูปรถมาเลยครับ คุณถ่ายรูปรถของคุณมาเลย แล้วคุณตั้งเป้าหมายของคุณว่าจะเอารถคันนี้ให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะแพงแค่ไหน สมมติ 5 ล้านนะครับ คุณตั้งไปเลยครับ คุณอยากได้รถคันนี้ ถ้าไม่ได้คุณจะไม่ล้มเลิกความฝันของคุณเด็ดขาด หรืออะไรก็ได้นะครับ เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ว่า อาจจะเป็นแผน ไปไหนดีผมมีแผนผมยกตัวอย่างผมจะไปดำน้ำผมเนี่ยผมตั้งเป้าหมายว่าต้องไปดำน้ำให้ได้ก่อนถึงจะไปทำอย่างอื่นต่ออะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่แบบผมเห็นตัวเองลงไปดำน้ำนะครับอะไรต่างๆตัวนั้นนั่นคือ manifestation ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูดังนั้นเนี่ยชีวิตของคุณนะครับคุณต้องโฟกัสให้เห็นก่อน คุณถึงจะ manifest ได้นะครับหลายๆคนทำไม manifest ไม่สำเร็จทำไมเมื่อไหร่ยังไม่ได้ก็คือคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะ manifest อะไรคุณอยากได้อะไรจริงๆในชีวิตของคุณคุณก็ต้องมาแตกย่อยใน part ของการใช้ชีวิตใน part ของ wealthy ใช่ไหมครับใน part ของความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะ manifest เงินเดือนละเท่าไหร่สมมติเงินเดือนละแสนของคุณ นะครับแล้วถ้าคุณอยู่ในงานที่เป็นงานประจำอยู่เงินเดือน 9,000 เนี่ย คุณจะ manifest ได้ไหมเงินเดือน 100,000 ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตั้งเป้าว่า manifest เงินเดือน 100,000 แต่คุณยังอยู่ในเงินนะครับในการทำงานที่เป็นพนักงานเงินเดือน 9,000 อยู่แล้วคุณนะครับอาจจะต้องเจอทิศทางการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณไปถึงเงิน 100,000 บาทนั้นได้แน่นอนดังนั้นนะครับในทุกๆการที่เรา manifest เนี่ย จักรวาลหรือพลังงานต่างๆจะฟอร์ให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางทิศทางชีวิตของตัวเองอยู่แล้วเพื่อให้ไปถึงสิ่งนั้นดังนั้นนะครับหลายๆคนทำไม manifest ไม่สำเร็จเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ยที่มันเป็นอุปสรรคหรือเป็นเหตุการณ์ที่เหนือการควบคุมของเราหรือที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้จะดึงดูดสิ่งนี้มาแต่ทำไมมันเกิดขึ้นนั่นคือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังทดสอบคุณอยู่ว่าคุณต้องเปลี่ยนหรือต้องปรับนะครับแล้วคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้นแล้วหรือยังนั่นเองนะครับในลักษณะประมาณนี้เลยสำหรับชาวกองที่4นะครับก็คือ manifest สร้างความฝันสร้างเป้าหมายของคุณนะครับพลังงานของความรักสิ่งดีๆจะ attract เข้ามาถ้าคุณจะใช้ manifestation คุณต้องเห็นก่อนว่าคุณจะ manifest อะไรดึงดูดอะไรเข้ามานะครับแล้วก็อยู่ในพลังงานบวกๆยิ่งพลังงานบวกเยอะเนี่ย อยู่ในพลังงานของตัวเองหรือจิตเดิมแท้ของคุณเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณนะครับมีเขาเรียกว่าการตระหนักรู้นะครับในการใช้การ manifest ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็น energy ประมาณนี้เลยนะครับขอบคุณครับ